คอมเมนต์ชาวติมอร์เลสเต ชาวอินโดนีเซียและชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทยถล่มเอาชนะทีมชาติติมอร์เลสเตไป 6-1 ประเดิมศึกฟุตบอลชายซีเกมส์ 2025 การแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมส์ 2025 เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2568 เวลา 19 นาฬิกา ถ่ายทอดสดทางช่อง True Visions Now และ ONE 31 ผลการแข่งขันปรากฏว่า จบเกม ช้างศึกทีมชาติไทย เปิดบ้านถล่มเอาชนะติมอร์เลสเตไป 6-1 คว้าชัยนัดแรกได้สำเร็จ ประเดิมศึกซีเกมส์ 2025 พร้อมรั้งจ่าฝูงของกลุ่ม A เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวติมอร์เลสเต ชาวอินโดนีเซียและชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทยถล่มเอาชนะทีมชาติติมอร์เลสเตไป 6-1 ประเดิมศึกฟุตบอลชายซีเกมส์ 2025 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวติมอร์เลสเตกันก่อนเลยนะครับ โดยชาวติมอร์เลสเตท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เข้มแข็งเอาไว้นะ เพราะว่าทีมไทยไม่ใช่ทีมเล็ก แต่ทีมไทยคือยักษ์ใหญ่แห่งอาเซียน แต่ติมอร์เลสเตก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีแล้ว ความพ่ายแพ้ไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ พวกเราสามารถแข่งขันกับทีมไหนก็ได้ มุมมองท่านต่อมาครับ โลกแห่งกีฬาไม่มีทางพ่ายแพ้ตลอดไป ปรับปรุงความล้มเหลวในวันนี้ เพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในเกมถัดไป คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ขอโทษนะ เป็นความผิดของใครเหรอ ซ้อมไม่เต็มที่ หรือว่าเตรียมตัวไม่ดี บางทีผมก็คิดนะว่าทำไมพวกคุณถึงพ่ายแพ้ตลอดเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เกมกีฬามันก็เป็นแบบนี้แหละ มีแพ้ก็มีชนะ แต่แพ้ขาดขนาดนี้ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดี สกอร์ห่างเกินไป ชาวติมอร์เลสเตท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า แพ้ 6-1 ผมก็ยังสนับสนุนประเทศของผมเสมอ เพราะมันคือบ้านเกิดของผม และผมเชื่อว่าสักวันหนึ่ง พวกเราจะทัดเทียมกับประเทศอื่นๆได้ คอมเมนต์ถัดมาครับ ความพ่ายแพ้เป็นเรื่องปกติ เพราะชาวติมอร์เลสเตจะยังคงสนับสนุนเสมอ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า จงสู้ต่อไป อย่าเพิ่งหมดหวัง ติมอร์เลสเตจงเจริญ มุมมองท่านต่อมาครับ มันจะเป็นแบบนี้ต่อไปจนถึงปี 2100 ฟุตบอลติมอร์เลสเต มันเป็นเรื่องยากและหนักหนาสาหัสมาก ชาวติมอร์เลสเตท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ปัญหาหลักก็คือสมาธิ นั่นแหละที่ทำให้พวกคุณเสียความมั่นใจ ลาฟาอีกเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วง 38 นาทีแรก และความคิดเห็นของชาวติมอร์เลสเตท่านสุดท้ายครับ แทนที่จะสนับสนุน แต่กลับพูดจาไม่ดีเกี่ยวกับติมอร์เลสเต ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียเกี่ยวกับประเด็นนี้กันบ้างนะครับ โดยชาวอินโดนีเซียท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ไทยก็ยังคงเป็นไทย ใช้ผู้เล่นท้องถิ่นทั้งหมด แถมยังเล่นด้วยความมั่นใจ มุมมองท่านต่อมาครับ ยศกรบุรพายังอยู่อีกเหรอ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ติมอร์เลสเต เล่นดีเฉพาะในช่วงครึ่งแรกเท่านั้น ส่วนครึ่งหลัง เกมการเล่นของพวกเขากลับพังไม่เป็นท่า แถมนักเตะยังเห็นแก่ตัวอีกต่างหาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ติมอร์เลสเต หมดแรงในช่วงครึ่งหลัง และไม่สามารถเล่นได้ตลอดทั้ง 90 นาที ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ลองคิดดูสิว่า ทำไม PSSI ถึงตั้งเป้าหมายเป็นเหรียญเงิน คอมเมนต์ถัดมาครับ ครึ่งแรก ผมคิดว่าติมอร์เลสเตเล่นได้ดีเลยทีเดียว แต่ครึ่งหลังกลับโดนถล่มยับ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ยศกรอายุเท่าไหร่แล้ว เขาเป็นนักเตะที่เก่งมาก แต่บางทีเขาก็เล่นแบบตลกตลก เขาเล่นอยู่ในสโมสรไทยลีกหนึ่ง ถือว่าเป็นนักเตะที่เก่งเลยนะ มุมมองท่านต่อมาครับ นี่มันซีเกมอะไรเนี่ย ทำไมสนามมันดูเงียบเชียบเหมือนกับสุสานเลยวะ ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ทีมชาติไทยจะร้องไห้อีกครั้งในรอบชิงชนะเลิศ และความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียท่านสุดท้ายครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมีรูปแบบการเฉลิมฉลองที่น่ารำคาญ แต่ก็ต้องยอมรับว่า เขามีความคงเส้นคงวาจริงๆ และสมควรได้รับการจับตามอง ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนามเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับ โดยชาวเวียดนามท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ติมอร์เล่นได้ดีมากในช่วงครึ่งแรก มีบางช่วงที่สามารถกดดันทีมไทยได้ มุมมองท่านต่อมาครับ U22 ของไทยดูเด็กมาก น่าจะเป็น U19 มากกว่านะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ปีนี้ไทยและอินโดนีเซีย จะแข่งขันกันเพื่อแย่งเหรียญทองซีเกม ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมไทยคว้าชัยชนะเหนือทีมเล็กๆอย่างติมอร์เลสเตไปด้วยสกอร์ 6-1 ไม่สามารถเทียบได้กับชัยชนะอันน่าตกตะลึง ที่เวียดนามสามารถเอาชนะเหนือทีมยักษ์ใหญ่อย่างลาวด้วยสกอร์ 2-1 ได้ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ได้ดูครึ่งแรก ติมอร์เลสเตเล่นดีมากเลยนะ ครึ่งหลังไม่ได้ดู พอมาดูอีกทีสกอร์ 6-1 เฉย คอมเมนต์ถัดมาครับ ดูเหมือนว่าในซีเกมครั้งนี้ ไทยและเวียดนามจะเล่นได้ไม่ค่อยดีนัก แต่โชคดีสำหรับทีมไทยที่มีนักเตะเก่งๆอยู่หลายคน เป็นไปได้หรือไม่ว่าทีม Dutch East Indies จะคว้าเหรียญทอง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ไทยจะพบกับเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศอย่างแน่นอน มุมมองท่านต่อมาครับ เมื่อมองดูทีมไทยและเวียดนามแล้ว อันที่จริงอยู่คนละระดับกันเลย น่าเบื่อจริงๆ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ทีมไทยมีกองหน้าที่รวดเร็วและอันตรายมาก ส่วนเวียดนามเล่นได้น่าเบื่อมาก และความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ ทีมไทยเอาชนะติมอร์เลสเต 6-1 เป็นเรื่องที่พอจะเข้าใจได้ ส่วนเวียดนามเอาชนะลาวไปแบบหืดจับ 2-1 ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย photo credit เพจช้างศึกฟุตบอลทีมชาติไทย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวติมอร์เลสเต ชาวอินโดนีเซียและชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทย ถล่มเอาชนะทีมชาติติมอร์เลสเตไป 6-1 ประเดิมศึกฟุตบอลชายซีเกมส์ 2025 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ